เปิดมาวันแรกอุปกรณ์ครบมือแล้วยังกับเล่นก่อนหน้านี้มา10วัน แต่ก็ยังกินแอปเปิลประทังชีวิตเนื่องจากฐานะเรายากจน ใช่ครับแล้วคุณคิดไม่ผิดผมเล่นก่อนหน้านั้นมาแล้วจริงๆ และผมก็จะเริ่มต้นวันแรกโดยการมีของครบมืออย่างนี้เลย และตอนนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดใน MC-CSL.IN กันครับ เนื่องจากผมเป็นคนที่ชอบทำอุปกรณ์ ผมจึงต้องการบอลเขียวเป็นจำนวนมาก ในการทำอุปกรณ์ของผมนะ ผมก็เลยถามซื้อในแชทเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ไม่มีใครขายสักคน ผมจึงตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในการทำฟาร์มเจ้าบอลเขียวนั่นเอง เนื่องจากการทำเจ้าฟาร์มตอนนี้มันต้องขุด วันนี้มันก็เลยต้องขุดทั้งวัน ผมที่จำเป็นต้องใช้บอลเขียวจึงจำใจต้องขุดจนเหงื่อเต็มเมาส์ไปหมดเลย เนื่องจากผมทนความมืดและความหลอนในนั้นไม่ไหว ผมจึงประดิษฐ์เจ้าไฟเพื่อไปทำให้ที่นั่นสว่างขึ้น หลังจากปักเพื่อความสว่างสมใจอยากแล้ว ผมจึงทำการขุดต่ออย่างไม่ใยดี หันมาสบตากับน้องแร่ก็อดใจไม่ไหวก็ขุดหน่อยละกัน เนื่องจากผมไม่ได้อยู่บ้านคนเดียว ผมจึงขอให้รู้จักกับน้ององุ่น แต่จริงๆเขาก็ไม่ได้ชื่อองุ่นนะ เพราะว่าเขาแต่งตัวแบบนี้ไง ผมก็เลยเรียกเขาว่าน้ององุ่น และเขาก็เดินจากไปแบบไม่ใยดี ผมจึงตั้งหน้าตั้งตาขุดเพื่อที่จะได้ใช้ไอ้บอลเขียวนั่น ตอนที่กำลังจะขุดขึ้นชั้นต่อไปนั้น ก็ได้ถูกน้ององุ่นชักชวนเข้าลัทธิองุ่นโดยการใส่ชุดองุ่นเอ๊ะยังไงนะ ผมจึงปฏิเสธด้วยเสียงแข็ง เนื่องจากผมที่หล่อเท่นั้นจะไปใส่องุ่นมันก็ไม่ได้ เมื่อในแชทมันเงียบเหงา ก็ต้องเพิ่มสีสันกันในแชทสักหน่อย ผมที่ไม่รู้ว่ามันฮาหรือไม่ฮาก็เลยหัวเราะไปก่อนกุมเขื่อน ขุดยังไม่เสร็จก็อู้มาพักมือ โดยการหาของดีๆในตลาดโลกมาประดับเนื้อประดับตัว แต่ก็ไม่เจออะไรที่ถูกใจเลย หลังจากนั้นก็มีสะใภ้จากเพื่อนบ้านที่ทีพีมาหา เอาให้ผมตกใจกันเลยทีเดียว ผมจึงมอบหินอันล้ำค่าที่อยู่ในตัวผมนับล้านอันให้เขา แต่เขากลับปฏิเสธหินอันล้ำค่านี้เจ้ากล้าปฏิเสธได้ยังไงฮะ เหมือนเขาจะมาดี เขาได้ให้มันฝรั่งกับผม ผมจึงดีใจเพราะผมไม่เคยกินอะไรนอกจากแอปเปิลมาก่อนหน้านี้เลย บุญคุณครั้งนี้ข้าจะไม่ลืม เนื่องจากหินในตัวผมเยอะมาก ผมจะมาเก็บของข้างบนแป๊บ แล้วเดี๋ยวไปทรมานนิวกันต่อ ผมได้หิวนั้นจึงซัดมันฝรั่งจากเพื่อนบ้านที่ให้มา ต้องขอบคุณเพื่อนที่เอามันฝรั่งเผามาให้ มันฝรั่งเผาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย บ้าตายมันก็แค่มันฝรั่งเผา ด้วยความที่กินมันฝรั่งเผาที่เพื่อนบ้านให้มา ผมจึงมีแรงขุดไปอีกมากเลยครับ ในที่สุดน้ององุ่นก็โชว์ตัวมาช่วยผมขุดสักที หลังจากได้หายไปนับชั่วโมง ผมคิดว่าเขาต้องไปบูชายัญองุ่นมาแน่นอนเลย ดูทรงนะพร่ำเพ้ออะไรกันครับเนี่ยขุดต่อเลยแล้วกัน หลังจากที่นิ้วแฉะมาตั้งนาน แฉะแฉะคือแบบแฉะ ถือเมาส์แล้วมันเหงื่อมันออกอะไรเงี้ย มันร้อนไง ข้ามเรื่องนั้นไปก่อน เอาเป็นว่าตอนนี้เราขุดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมที่ได้ศึกษาฟาร์มจากฝรั่งมามากมาย คือแบบดูสดๆตอนที่อัดคลิปเลยนะ หลังจากที่ดูเสร็จแล้วก็เริ่มลงมือทำกันเลยครับ ผมจึงได้ขึ้นมาเอารถไฟกับรางรถไฟที่คราฟไว้เป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่ได้ใช้ จะได้ใช้ก็ตอนนี้แหละ ผมก็ทำมั่วๆซั่วๆตามสไตล์ของผมไปนั่นแหละครับ เมื่อผมกำลังจะวางรถไฟแต่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ หรือว่ามันอาจจะเป็นพลังงานอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะครับ ผมจึงเหวอแดกไปนานเลย แล้วอยู่ดีๆมันก็โผล่มาแบบงงๆ ผมคิดว่าเซิร์ฟนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆกันแหละ ทุกคนเชื่อไหม และในความเห่อในการสร้างวงจรของผม บวกกับการขี้เกียจลงมาเก็บของข้างล่าง โดยที่ไม่รู้ว่าฟาร์มมันจะได้ผลแม่นะ ผมจึงทำการทำที่ส่งของขึ้นไปข้างบนแบบหล่อเท่สไตล์วินบอย หลังจากนั้นก็โชว์สเต็ปการทำวงจรไปหนึ่งที วงจรส่งของขึ้นบนแบบอีลุงตุงนัง สไตล์เก๋ๆแบบวินบอยแล้วครับ ผมที่ดูคลิปบักฝรั่งมา จึงอยากจะทำตามเหมือนเขาบ้าง ผมที่เห็นเขาเอาเด็กโขงล่อสลาม ก็เลยอยากจะทำเด็กโขงบ้าง แต่ดันลืมเอาฟักทองมาสุดปะละผมจึงรีบซอยตีนแตกเพื่อไปเอาฟักทองมา จากด้านบนฟาร์มฟักทองของผมที่แบบ หล่อเหลาอลังการมากอะ ผมที่ดีดาเพื่อจะทำเด็กโขงจึงรีบเอาฟักทองปักลงไป แต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จึงขุดแล้ววางใหม่อีกหลายรอบ แต่มันก็กลับไม่เป็นผลสักนิดเลย และผมก็ได้สังเกตว่าไอ้เจ้าฟักทองนี้มันไม่มีหน้าเลย ผมจึงนั่งซึมอยู่นาน และคิดว่ากะจะเลิกทำแล้ว แต่ในหัวผมได้ปิ๊งไอเดีย สุดบรรเจิดเลิศล้ำในปัตตภีที่หนึ่งอันดึงเป็นยอดเยี่ยมอะไรวะเนี่ย ด้วยความเชี่ยวชาญและชำนาญในการเล่น Minecraft มาอย่างน้อย10 ปี โคตรขี้โม้อะผมจึงจะ craft เจ้าประตูแบนแบบว่าให้มันเดินตกมาตายเองโดยไม่ต้องใช้ golem ล่ออ่ะเข้าใจปะและผมก็ได้เอา glowstone มาแปะแทนท็อตเพื่อความสวยงาม แต่ผมก็งงกับตัวเองอยู่ทั้งๆที่ตัวเองไม่เห็นฟาร์มนี้แล้วจะเอามาแปะทำไมก่อน แต่เชื่อมันเถอะครับ เพราะความสวยงาม หลังจากที่ผมแปะอยู่นั้นน้ององุ่นก็เข้ามาหาและอยากมีส่วนร่วมในการสร้างที่อย่างนี้ ผมคิดว่านะที่เขาหายไปตะเกียคือเขาต้องไปทำอะไรกับอุ่นมาอีกแน่นอนเลย และตอนที่ผมกำลังจะวางประตูแบนอยู่นั้น ผมได้ตกลงมาแล้วมองหน้าน้ององุ่นอย่างเครียดแค้น และผมคิดว่าแค้นนี้ต้องชำระ ผมจึงรีบวิ่งขึ้นไป เพื่อจะแก้แค้นน้ององุ่น ผมที่ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะดันน้ององุ่นลงไป เพื่อแก้แค้น แต่น้ององุ่นก็พิมพ์คำขอโทษ จึงทำให้ผมใจอ่อนนั่นเอง แม่คนเราก็ต้องให้อภัยกันบ้างเนาะหลังจากทำทุกอย่างเสร็จผมก็อยากเห็นผลไวๆแต่ว่าด้วยพิษของเวลาผมจึงง่วงนอน ผมจึงฝากน้ององุ่นดูฟาร์มต่อว่ามันจะได้ผลหรือไม่ และผมก็ไปหลับนะ <laughs> โอเคก็จบไปกับวันแรกในเซิร์ฟเวอร์ MC-CSL.IN สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ IP ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เป็นเวอร์ชัน1.16.5 นะครับ ที่ผมเล่นอ่ะ และก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และวันต่อไปในเซิร์ฟเวอร์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ติดตามชมกันได้เลยครับผม